สวัสดีครับพบกับผมเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับผมสำหรับวันนี้ผมพามาชมตัว XL Plus Sport คันนี้เป็นรุ่น เกียร์ออโต้นะครับราคา 902,000 บาท เดี๋ยวเต๋าพาไปชมว่าคันนี้เนี่ยตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถเครื่องยนต์ 2.2 นะครับกำลังแรงม้า 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร คันสีดำคันนี้เดี๋ยวไปดูชุดแต่งกันครับ สำหรับคันนี้นะครับก็ใส่สกู๊ปฝากระโปรงนะครับเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดขอบสีแดงครับผมส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวช่องลมหลอกแบบนี้ครับสีดำด้านแล้วก็มิติด้านข้างเนี่ยนะครับก็จะมีตัวช่องลมเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสันนะครับมิติค่อนข้างที่จะนูนขึ้นมานะครับดีเลยนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยครับเป็นรูปตัวม้านะครับแล้วก็ทำเป็นสีแดงนะครับแบบนี้เลยตัดให้เด่นมาแบบนี้เลยนะครับส่วนด้านหน้าครับหน้าสุดเลยครับตรงนี้ครับใส่เป็นตัวกระจังหน้า Raptor FORD แบบนี้ครับตัดขอบสีแดงนะครับก็จะทำให้ตัวอักษรเนี่ยโดดเด่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยใส่เป็นไฟสิว3จุด ดวงสีขาวนวลแบบนี้เลยนะครับก็ติดตั้งเข้ามาเพิ่มเติมนะครับก็จะทำให้ตัวกระจังตัวนี้เนี่ยโดดเด่นมากๆเลยครับแล้วก็กันชนหน้าครับสำหรับคันนี้อัปเกรดกันชนหน้านะครับเป็นตัว Hammer นะครับตัวนี้เป็นตัวรุ่น AM106 นะครับก็จะมี ไฟ double light นะครับสำหรับไฟ double light เนี่ยก็จะมีไฟ ตัดหมอกนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับมาให้2ดวงเดิมๆก็จะมีแค่ดวงเดียวเนาะเป็นไฟตัดหมอกครับแล้วก็ด้านหน้าครับติดเป็นห่วงโอเมก้า2ห่วงสีแดงแบบนี้เลยนะครับก็ใช้ลากจูงได้นะครับ ด้านล่างครับติดตัวกันแข้งตัวนี้นะครับสีเดิมเขาก็เป็นสีดำแบบนี้เลยนะฮะสามารถทำสีแดงได้นะครับแล้วก็ตัวแขนของตัวยึดระหว่าง กันชนหน้ากับตัวรถเนี่ยนะครับก็จะเป็นแขนสีแดงแบบนี้เลย มาดูด้านข้างกันบ้างสำหรับตัว ด้านข้างเนี่ยครับก็ติดตัวซุ้มล้อเข้าไป6นิ้วนะครับก็จะเป็นตัวซุ้มล้อเงินนะครับมีหมุดแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างครับตัวล้อแม็กครับสำหรับลายล้อแม็กตัวนี้ก็เป็น ลายมาเวลขีดแดงนะครับสวยๆแบบนี้นะครับหรือพี่ๆอยากเลือกลายอื่นก็ได้นะครับมีให้เลือกเยอะเลยนะครับสำหรับยางเนี่ยจะเป็นยาง Monster AT3 ยาง AT ก็คือยางนะครับดอกยางจะไม่ได้หนามากนะครับก็จะประมาณนี้ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับขนาดซีรีส์ยางเนี่ย265 60 R18 นะครับก็กำลังดีเลยนะครับรถกำลังหล่อๆเลยนะครับแล้วก็ด้านข้างครับติดตัว ครอบแก้มเข้าไปครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ 2.2 นะครับ6 ออโต้นะครับอันนี้ติดสีดำไปนะครับให้เข้ากับรถสีดำแบบนี้เลยนะครับส่วนสติกเกอร์เนี่ยนะครับติดตัวสติกเกอร์เป็นลายสาดโคน มีคำว่า Ranger สีขาวแล้วก็มีคำว่า Wildtrak สีแดงหล่อๆแบบนี้ สำหรับตัวด้านข้างก็จะเป็นตัวบันไดเดิมนะครับจากโรงงานนะครับมีเบ้ารองมือจับที่เสริมเข้ามาครับคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคา4ประตูครับเสริมขึ้นมา ส่วนด้านหลังเนี่ยนะครับก็ติดตัว roll bar เป็น roll bar เหล็กของ TTY Off Road นะครับสำหรับตัวนี้ก็จะมีห่วง มาให้2ห่วงนะครับสามารถ ยึดสิ่งของได้แล้วก็ด้านบนนะครับมีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดมาให้ด้วยนะครับสำหรับกันชนตัวนี้ด้านหลังครับติดสติกเกอร์นะครับของลูกค้าของพี่อนันต์นั่นเองครับก็ทำเป็นลายดีไซน์ขึ้นมาแบบนี้หล่อๆเลย นะครับไฟท้ายก็อัปเกรดเป็นตัวไฟท้ายทอรัส V5 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟตัว F นะครับแล้วก็โคมเนี่ยจะรมดำสำหรับตัวไฟเลี้ยวเนี่ยจะเป็นตัวปีกผีเสื้อนะครับก็จะเป็นลายสวยๆเลยนะฮะ ส่วนกาบท้ายครับติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามาเป็นตัวกาบท้ายเว้าโลโก้นะครับแล้วก็มีตัว ตัดขอบเป็นสีแดงนะครับ FORD สีแดงแบบนี้นะครับเว้าโลโก้ด้าน ข้างครับแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ครับตรงใต้โลโก้เราติดตั้งตัวกล้องถอยเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีกล้องถอยนะครับแล้วก็ติดตัวนี้เพิ่มเข้ามานะครับส่วนกันชนท้ายครับติดตั้งเป็นงานของ Outlander นะครับงานนี้ก็จะเป็นตัว Outlander ก็จะโอบรัดนะครับตัวท้ายนะครับมาถึงตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านหลังครับเซ็นเซอร์เดิมก็ยังอยู่นะครับแล้วก็มีห่วงโอเมก้าสีแดง2ห่วงนะครับแล้วก็พี่ๆอยากจะอัปเกรดนะครับตัว อเนกประสงค์นะครับตรงนี้สามารถที่จะใส่เป็นตัว ลูกบอลได้นะครับสำหรับเสริมเข้ามาตรงนี้นะครับผมสำหรับ XLT คันนี้นะครับราคา 92,000 บาทนะครับ เกียร์ออโต้ครับคันนี้ก็สวยมากๆนะครับแล้วก็อัปเกรดชุดแต่งไปนะครับแต่งออฟโรดหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ โปรโมชั่นเด็ดโปรโมชั่นดีนะครับทักทายมาในช่องเต๋าได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เต๋าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ